พี่โบเขาแปลงโฉมเป็นเรา
เหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนก็เสื้อผ้าก็เสื้อผ้าผม
อ๋อ
แล้วก็ ช่วงนั้นไว้หนวดด้วยไง เออเขาแล้วแต่งหน้าออกมาแต่งรักยิ้มให้ตัวเองทำให้ตัวเองมีรักยิ้มได้
ด้วย
เอาทิชชู่ไปทำเขี้ยวไงโอ้โหเนียนมากนั่นทิชชู่นะ
เราเห็นมาก่อนไหม
นั่นคือทิชชู่
ตอนแต่ง
ไม่เห็นไม่เห็นคือ รู้แค่ว่าเขาอะจะแต่งตัวเป็นเล็ก
เออ
เพราะว่าเล่นแต่งเป็นธีมคนดัง
โอ
เฮ้ย้
ย
พี่ดังเหรออะไรเงี้ย นั่นแหละครับผมก็เลยแต่งออกมาเป็นเล็ก
เออตอนเห็นตอนแวบแรกเป็นยังไงแวบแรก
เราอยู่กับเขาในจังหวะที่เขาแต่งหน้าทำผมอยู่เลยอะไรเงี้ยก็เก่งอ่ะ คือถามว่า เราไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ไงด้วยความที่เราอยู่แล้วแต่ถามว่าเราประทับใจในแบบฝีมือการแต่งหน้าทำผมของเขา ครับผมแต่งเอง
แต่งเอง
จริงเหรอ
แต่งเองทาหนวดนานมากครึ่งชั่วโมงอ่ะ
แสดงว่าเล็กก็คือนั่งเป็นโค้ชข้างหน้าให้เขาเป็น reference ให้เหรอ
ใช่ก็คือนั่งอยู่บนรถแต่งบนรถด้วยก็คือแต่งเขาก็ดูกระจกใช่ไหมแล้วก็แต่งแล้วก็แบบ
อ่ะ
เอามือถือมาเปิดแฟลชแล้วก็
เออ
ส่องหน้าเล็กแล้วก็
สอง
อ่า
เหมือนสเก็ตรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบ
หรอ
อ่า
ลงบนหน้าตัวเอง
เออตลกดี
อ่ะเราตั้งใกล้ๆเราช่วยอะไรเขาบ้างหรือนั่งเฉยๆอ๋อ
แล้วก็เป็นแบบให้เขาไง
ไฟเรามันเก่งอย่างเงี้ย
เก่งเก่งเก่ง
เขาบอกว่าที่แต่ง
เออ
เดี๋ยวให้สอนเดี๋ยวให้โบมาสอนแต่งหน้า
เป็นเรา
จริงๆจริงๆรู้สึกที่แฟนเราแต่งหน้าเก่ง
บอกไอ้ เออ
อ่ะ
ร้องไห้อะ
เขาบอกว่าที่แต่งเป็นอเล็กเพราะว่าหนูรัก
มันไม่เดินมาวันนี้
ไม่ได้มาพอดี
เขา
อ๋อขอบคุณครับ
สัมภาษณ์ล่าสุด
รอ
เป็นไงคะฟังแล้วชื่นใจ
ก็ชื่นใจชื่นใจจริงๆผมมาบอกเขาให้เขาแบบแต่งเป็นคนนู้น ลองเป็นคนนู้นไหมคนนี้ไหมแต่ว่าเขาบอกมันจะเป็นเล็กมันจะเป็นพี่
จริงๆพอเขาแต่งมาเหมือนเราเราคิดไหมว่าตั้งแต่เราเริ่มคบเขามาคิดว่าทำไมเขาสุดได้ขนาดนี้
ไปสุดทาง
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วย
เออ
<laughs> หลายๆเรื่อง หลายๆเรื่อง
แสดงว่าโบเขาก็คือทำให้เราประหลาดใจในทุกๆครั้งที่เราเจอเขา
ฮะ ประทับใจ
อ๋อประทับใจ
ไม่ใช่ประหลาดใจ
ไม่ได้ประหลาดใจ ประทับใจ
เออ
เออ
ครับ
ถ้าแต่งเมียเราจะถามว่ากลัวเมียไหม
ทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิ
ได้ยิน
สม
<laughs>
ด้วยเหรอ
มติ สมมตินะสมมติอ่ะ
นิสัยไม่ดี
อันนี้คือสมมติอันนี้สมมติอันนี้คือในใจพี่แต่ว่าพี่พูดดังไปนิดนึงเสียงพี่ดัง
ครับ
เออมันเป็นอย่างนั้นมั้ย
ยังไงนะ
สมมติถ้าอนาคตเออมันแต่งงานกันน่ะ
อืม
เออ
เรา
เราจะเดินตามเขาหรือจะให้เขาเดินตามเรา
แต่ภาษาชาวบ้านคือโกเมีย
ผมเดินนำ
อืม
เพราะว่าผมต้องพาเขาไปที่ที่เขาอยากไปในหลายๆที่
ตอบได้ดี ตอบได้ดี
เราจะเป็นช้างเท้าหน้าหรือช้างเท้าหลัง
เดี๋ยวนี้
เดินนำแค่
เดิน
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 นำ
เดินเดิน
ฮะ
เดินนำ
เดินนำแต่เขาต้องเป็นคนบอกว่าไปทาง
เราเดินนำ
เออ
แต่เขาเป็นคนบอกว่า
ไปที่ไหนไปที่ไหน
ไปทางนี้
เขาเป็นคนบอกว่าไปที่ไหน
เออ
ชี้ชี้
ซ้ายขวา
เพราะเขารู้เนี่ยเขารู้ที่ที่จะไปแต่เขา
เกือบดีแล้วนะ อ๋
เออ
อาจจะไปไม่เป็น
อ
อ๋
อ๋อเขาทำแผน
ใช่
อ
ใช่
เออ เออ
ไอ้อย่างที่เขาแต่งหน้าเก่งๆอย่างเงี้ยเราอยากเขาแต่งหน้าให้เราไหมเวลาออกงานอะไรอย่างงี้
เคยไหม
ไม่เอาเหนื่อย
เอา
เหนือเขาเหรอ
ไม่เขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาเหนื่อยไง
อุ้ยรักมากรักแฟนมาก
มันเป็นธรรมดาที่คนเป็นแฟนกันควรทำให้กันอยู่แล้วครับ
เออเขาเคยแต่งหน้าให้เราไหมเขาเคยแต่งหน้าให้เราไหม
ไปไม่ถูกเลยเนาะ
เคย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 อยู่ครับ
แล้วเป็นไงมั้งออกงานมาหรือว่า
เออ
ไปเป็นแบบถ่ายรายการของตัวเองไม่ได้ซีเรียสมากไม่แบบไม่ต้องเนียบมากอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดให้ทำเนียบเขาก็ทำได้
อืมเขินไหมเวลาชมเขามากๆอย่างเงี้ย
ชินแล้ว
เขาชินหรือเราชิน
แล้วเขาแล้วเขาล่ะ
เราชิน
เราเขินตัวเองไหมคะ
ก็เขินบ้างครับ แต่กับพี่ๆสนิทไงก็เลยแบบไม่ค่อยเขินเท่าไหร่อยากรู้อะไรอีกไหมฮะ
เอา
นี่เขินอีกเนี่ย
อยากรู้อีกเยอะ
เอาพี่หว่าเขาอยากรู้ว่าเห็นโบให้สัมภาษณ์เมื่อปลายปีที่แล้วว่าเขาพร้อมแต่งงานแล้ว
เออ
อ๋อ
ก็เลยถามอเล็กอะ
เออเขาพร้อมแต่งแล้วเรา
ไม่มีประเด็นอื่นแล้วเหรอ
ไอ้นะอันนี้มันเฉียบแล้วเพราะว่าเจมจิก็ไป
อ๋ออันนี้มันเฉียบแล้วนะ
มันเฉียบ
ใช่
เขาไปกันหมดแล้ว
แล้วเตรียมมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
ไง
อืม
ก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ในทุกครั้งก็คือเล็กเล็กเวลามีความสัมพันธ์ที่ดีๆแบบนี้เล็กก็ต้องมองถึงอนาคตอยู่แล้วด้วยความที่เราก็35แล้วอะ
อ่า
ก็ต้องคิดไว้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็รอให้ทุกอย่างมันลงตัวเหมาะสม
อ่า
ครับผม
อย่างโบก็พร้อมแล้วเราพร้อมยังคะ
พร้อมตั้งนานแล้ว เออแต่อย่างที่บอก
แล้วต่างคนต่างพร้อมแล้วทำไมมันไม่มีเวลาที่เหมาะสมสักที
นี่เจ้าแม่ถุงเงิน
ดีมาก
นานๆยิงที
เออ
ยิงปุ้มใหญ่เลย
เออ
เออ
เออยังไง
อย่างที่บอกว่า
ไปพร้อมตลอดเลย
ทุกอย่างอ่ะมันมีจังหวะของมันมีช่วงเวลาของมันแต่ว่าของเราอาจจะต้องรออีกสักหน่อยครับผม
เออ
เวลาเขาให้สัมภาษณ์ทำไมมีกดดันเรามาหรือว่าเราดูเราเขินไหมเรายิ้มหรือว่าเฮ้ยวันนี้เลยดีกว่า
หรือชิว
บางทีก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะหลุดอะไรออกมาบ้าง
โอ้ย
แต่แต่แต่เราก็คิดไว้อยู่ใช่ไหมว่าเออช่วงเวลาเท่าไหร่กี่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี
แต่ว่า ใช่ถ้าเกิดเร็วไปเดี๋ยวกระแสเจมส์จิยังไม่หาย
plan แล้วแหละ
โอ้
เออหยอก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 
กลัวเก็บกระแสกู
หยอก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 
เอาประกบเขาเหรอประกบเขา
ใช่เดี๋ยวสงสารเจมส์
อืมคิดว่า
ล้อเล่น
เออ
35 เลขสวยกำลังดีไหม
ล้อเล่นแต่ว่ายังไม่ถึง อะไรนะครับ
35 เลขสวยกำลังดีไหม
35 เลขสวย
ไปถึงของโบเหรอ
ของเธอ
ของเราสิ
ของเล็กตอนไหนก็ได้ไม่รีบฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะถามมาก็ตอบเหมือนเดิมอะมันก็ต้องรอหลายๆอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางหรือว่า ลงตัวก่อนทุกวันเนี้ยการความสัมพันธ์ของเราสองคนมันลงตัวมากแต่ว่าก็มัน การแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้อย่างเดียวเนาะมันก็ต้องมีอีกหลายๆหลายๆเรื่องที่ต้องผ่านการตัดสินใจผ่านการจัดการให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
แต่รู้สึกมันดูพร้อมทุกอย่างทั้งคู่อ่ะ
ครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราไปงานแต่งแบบที่ผ่านมาเราก็ไปอินไปร้อง
เออช่อดอกไม้อ่ะคือโบก็ไปรับช่อดอกไม้แล้วก็
เออ
อืม
เราเองก็อินกับงานแต่งพี่ชาย นู่นนี่นั่นก็ไปร้องห่มร้องไห้
ก็รู้สึกเหมือนกันว่างานแต่งที่ผ่านมารู้สึกว่าเป็นสีสันของงานกันทั้งคู่เลย
เออ
เออ
แบบเหมือนต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างในงานแต่งของชาวบ้าน
เป็นมีมเหรอ
ไม่เคยต้องสร้างมี
เป็นมีมตลอด
ไปเพื่อเป็นมีม
มสร้างมีมทุกงานแต่งอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกhappy ก็คาดหวังว่าของตัวเองก็คงจะ happy มาก
เออ
ไม่งั้นถามเผื่อกันเล็กกังวลไหมกับการที่จะต้องขอเซอร์ไพรส์เขาแต่งงานเพราะเขาเป็นผู้
อันนี้สมมุติว่าแต่งกันจริงๆนี่ไม่ไปงานแล้วใช่ไหมถามเยอะมากเลย
ก็ถ้าพรุ่งนี้แต่งก็จะไปเลย
สมมติก็ถ้าพรุ่งนี้แต่งก็ไปเลยเออ
ก็จะไปเลย
สมมติไหมกลัวไหมว่าถ้าเราจะต้องขอเขาแต่งงานทำเซอร์ไพรส์จริงๆมันจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่
รู้ทุกอย่างเออ
รู้ทุกเรื่อง
เออ
มันมีความกังวลตรงนี้ไหม
รู้ทันเก่ง
ไม่กังวลครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะ
เพราะก็เคยเซอร์ไพรส์เขามาได้หลายรอบแล้ว
อ่า
แต่ไม่เคยเห็นออกเป็นมีมเลยนะ
ไม่บอกไง
โอ้ อ๋อเหรอ
ไม่บอกไม่ได้ออกสื่อไง
ลับๆเหี่ยว อ๋อ
เออ
เก่งเนาะ
อ่ะ
เก่งขึ้นไหม
ภายในปีเออ
พูดเองเนี่ยมัน
เก่งขึ้นไหม
ก็ต้องว่าเก่ง
เอออ่ะภายใน
เก่ง
ปากต่อต่อปากต่อคำ
ปีนี้เลยไหมคะ
ยังครับยัง
เก่ง ปีนี้ยังอีกเหรอเลย
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ปีนี้ถ้าเกิดปีนี้มันก็เร็วไปเลยว่า
ไม่ใช่ปีนี้แน่นอน
จะไปถามโบวันอาทิตย์
เดี๋ยวลองถามดูลอง
ว่าโบพร้อมไหม
เออโบก็ตอบก็พร้อมแล้ว
อ่ะแล้วถ้าโบเขาขอเองอ่ะเขาเป็นผู้หญิงยุคใหม่เขาแบบ
เออ
พี่เล็กคะแต่งงานกับหนูไหมคะ
เขามาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเอง
เออเนี่ย
เออโบเคยเกริ่นไหมคะ
เอาให้หมด
เออเอาให้หมด
มึงสู้กลับเว้ย
เออ
เอาให้หมดพี่มึง
เอาดิ
โบเคยเกริ่นไหมคะ
เล็กเป็นเล็กขาเล็กแข็งแรงถ้าเกิดโบจะทำก่อนเล็กขาเล็กลงได้เร็วกว่าแน่นอน
อ๋อ สมมติกำลังจะอึ๊บ อ๋อ
เออ
เก่ง
แกะยังไงวะ
ผ่านเขา
เก่งเก่งเก่ง
เออ อ่ะจริงเราวางไว้อีกสักกี่ปีดีอ่ะ
ตัดยังไงก่อนตัดยังไง
ก็นี่
ไปว่าบาสิลูก
ก่อน
เอาไปก่อน
ไปคุยกันก่อนคุยกันก่อนว่าจะถามอะไรอ่ะ
อ่ะอีกสักกี่ปีดีที่เราวางไว้
เออว่ะ
พร้อมความพร้อม
เออไม่เกิน
35 26 37
ถามคำนี้อีกละ
ไม่เกินกี่ปีนี้
ปีใหม่ถามใหม่ไงเผื่อแบบมีแผนใหม่
ตอนนี้พี่หวาเครียดเขาไม่พลาดหัวไม่ถูกเลยเนี่ย
เออไม่มีพาดหัวไง
ใช่
อ๋อไม่มีพาดหัวแบบอเล็ก
คาด
อีก2 ปีพร้อมไม่มีใช่ไหม
เ
เออประมาณนี้
มันขาดตรงนี้ไปใช่ไหม
ออ
เออ
เอออ่ะบอกหน่อยอีกกี่ปีดีคะ
อีก2 ปีแต่งแน่อะไรเงี้ย
<laughs> เร็วๆเร็วๆนี้หรือเปล่ายังก็ยังอย่างที่บอกเล็กก็ยังไม่รู้แต่ว่าก็มีคุยกันไว้บ้างแต่ว่าบอกหมดเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอะไรสัมภาษณ์
ยัง
อ๋
อ่า
แสดงว่ารอเซอร์ไพรส์
อ
รอเซอร์ไพรส์ครับผม
มีทริปไหมปีนี้มีทริปไหม
ไม่มี
มีเดือนหน้าก็ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
อุ๊ย
อุ้ย
หรือจะใช่อย่างเงี้ย
แป๊บนึง
อะไรวะ
ไม่ได้ตกใจเลย ไม่ได้แบบว่า
เออ
โอ้ยเหนื่อย
อะไรอ่ะผู้ใหญ่มีคำถามเร่งๆไหมคะเอาต่อไม่จบไม่ยอม
เอออ่า
ไม่จบ เจ๊ขยี้
อะไรนะ
คำถามแล้วคำตอบเลย
ผู้ใหญ่มีแบบคำถามเร่งๆไหมผู้ใหญ่
อ๋อเออเล็กว่าเล็กรู้สึกโชคดีที่ความสัมพันธ์ของเล็กกับโบในครั้งเนี้ยคือมีแต่คน happy ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าอ่ะพี่ๆ
อ่า
เออ
หรือว่าแบบครอบครัวเงี้ยเขาก็จะถามกันบ่อยๆแหละว่าเมื่อไหร่ด้วยความที่เล็กว่าด้วยความที่ตัวเล็กเองก็อายุเท่านี้แล้วอ่ะคนก็เลยถามเยอะแม้แต่
อ่า
วันงานแต่งพี่ชาย แม่เล็กเองก็มีถามโบว่าพร้อมหรือยังเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วโบตอบว่าไงคะ
โบบอกเขายังไม่ขอค่ะแม่เขายังไม่ขอ
เออ
เออแล้วขอเมื่อไหร่คะแล้วขอเมื่อไหร่
เขาโยนความกดดันที่เรา
กลับมาที่เดิม
เอ๊ะ
กลับมาที่เดิม
เอาให้ได้
อัน
กลับมา
เอาให้ได้
นี้แมมเหลือป่ะฮะ
ที่เดิม
เอาไว้ได้เอาไว้ได้
เออ
เออ
งานเช้าวนให้ได้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็ยังอย่างที่ตอบ
อ่ะแล้วสมมติตอนที่งานแต่งพี่ชายอ่ะมันมี moment เข้ามาในหัวเราไหมว่าเออถ้าเป็นงานเราจะยังไงหรือเรามี moment อยากจะมีไหมแบบ
คือเราอยากมีอยู่แล้วแต่ว่าตอน moment ในงานพี่ชายเรารู้สึกปลื้มปริ่ม
เออ
กับพี่ชายเรามากกว่า
อืม
มันโฟกัสอยู่ตรงนั้นมากกว่าครับผมเพราะว่า เล็กเล็กกับพี่ชายรักกันมากแล้วเล็กก็รัก แฟนเขาด้วยรักภรรยาเขาด้วยอะไรเงี้ยรักแบบหมายถึงรักแบบพี่สะใภ้นะ
เออ
เออ
<laughs> นั่นแหละฮะก็เลยรู้สึกว่าโฟกัสอยู่ตรงนั้นก่อน
เออ อ่าเมื่อกี้บอกว่าแม่ถามโบแล้วแม่ถามเราไหมคะ
ฮะ
มีการคุยกันเป็นส่วนตัวไหม
แม่ถามโบแล้วแม่
เออ
เออว่าเออ
ถามเราไหม
เล็กเมื่อไหร่
ร้ายนะ ร้ายนักนะ มีการคุยเป็นส่วนตัวครับผมซึ่งก็เป็นรุ่นส่วนตัว
อุ้ยแรงแรง
แต่ฉันอยากรู้ไง อยากรู้ว่าแม่ลูกคุยอะไรกันบ้างเงี้ย
อ๋อ
เขามันเป็นยังไงแบบว่า
เออ
อ๋อ
เล็กพอไหมลูกหรือว่าเออยังไงมองตาม
เออ
เออ
ยังไง
เออ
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 ใช่ก็มีครอบครัวก็มีคุยกันบ้างครับผมแต่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวเนาะ
อย่าร้าย
เออ
เออร้ายแต่เราเดี๋ยวนี้อะ
อ่ะแสดงว่า ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าไม่แน่
ก็เอาจริงแม้แต่เล็กเองก็ยังไม่รู้เลยว่า
เอาพาดหัวแบบนั้นเหรอ
วาเลนไทน์พอดีไงบู
จังหวะไหนคือแน่
ไปเที่ยววาเลนไทน์
น้องเลิกเบรกหรือยังเพราะก่อนนั้นเนี่ยเบรกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะตอนนี้เลิกเบรกเลย
เขามีสองแบบอ่ะ เขามีสองแบบ
ก็คือ
เออเขา
แบบ
เขามี
มีสองแบบ
ที่หนึ่ง
ยังไงคะ
แบบนึงก็พอ เขาจะชอบพูดไหมอุ๊ยนิ้วนางว่างหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้บางจังหวะก็จะชอบพูดว่าเออหนูยังรอก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เราเลยทำตัวไม่ถูก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมกับน้องรู้กันเองอยู่แล้วเออที่พวกพี่ไม่รู้ไงเออ
เพราะอะไรเพราะมันอะไร
ทำไมขิงวะ
เพราะมันเป็นเรื่องส่วน
เพราะเป็นเรื่อง
เรื่องส่วน
ตัว
ส่วนตัว
ตัว
ไม่อันเนี้ยเราเคยคุยกันสองคน
อ่า
มันเรื่องคนสองคนไง
อ่า
หลายดอกแล้วนะวันเนี้ย
เกียรติวี
ครับ
เออวันนี้ต่อปากต่อคำเก่งเนี่ย
เออ
เช้าอยู่คือ
อ่ะขอบคุณคุณอเล็กค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ไป
ตกลงได้อะไรบ้างตอนเนี้ย